สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวธนชพรศรีมณี สภาพอากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมได้เลยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ลักษณะอากาศเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน มีเมฆเป็นบางส่วนและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หากท่านต้องการติดต่อสอบถามสภาพอากาศเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน